อ๋ออันเขาน่ะมาเล่าความฝันให้ฟังอีแม่ตีความฝันเขา
ตีก็ได้บอกว่าอีหลามันเป็นสี่สองสองสี่เด้อว่าซั่น
ครับ
อันดวงดวงหนูหลายบ่เพิ่นว่า
อืม เพิ่นมาเบิ่งอันดูดวงกับแม่บ่
หลาย แต่อายุไล่อายุซื่อๆบ่ทันได้ลงค่ายอยู่
ค่ะ
อายุเท่าใดเพิ่นอัน
ค่ะ
บัดนี้เราก็ได้ว่า อันอายุเราจักปีเอาสี่สี่สิบแปดสี่สิบแปด
ค่ะเอาซ้ำกัน
ครับ
บัดที่นี่เขาก็ได้ว่า ดวงเจ้าดีแล้วล่ะว่าซั่นเขาก็เบิ่งแล้วเนาะแต่เขาบ่ได้เบิ่งค่ายเด้บ่ได้ยกค่ายแต่
ค่ะ ค่ะ
มันที่เพิ่นบอกเลยว่า
นับนับนั่นเนาะ
ครับ
ลัทธิเพิ่นน่ะนะ
ครับ
นี่นะเป็นผู้หญิงที่ดีตัวนี้ว่าซั่นซื้อได้หลายเด้อลูกเด้อ4224อันหนูสิเอาแปดใช่ได้แม่เพิ่นว่า
บ่
842ข่อยก็ช่วยลงไปซื้อเพิ่น
บ่ โอ
อืมแต่ว่าสองตัวได้อยู่นะครับสี่
้
ได้หลายเนาะได้หลาย
สองเนาะ
โอ้เพิ่นซื้อหลายเลยแม่นบ่
ครับ
เพิ่นได้ว่าสิโอนเงินมาให้
ครับ
โอ
โทรศัพท์ข่อยบ่ดังเพิ่นไม่ใส่บ่ไปกินไปทานอยู่
้ ค่ะ โอ้
ครับ
เพิ่นวาจั่งสิ
บ่แม่
ข่อยสิได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ข่อยบ่ดังผู้ลางคนโทร้มาก็ว่าแม่คือบ่รับโทรศัพท์
โอ โอ้แฟน
แต่
อืม
คลับสิโทรมาเด้นี่ค่ะสิดูดวง
แม่นบ่มีฮอดเงินสิซื้อโทรศัพท์ข่อยได้ว่า
โอ้เอาพี่น้องอันเดียวถ้าเกิดว่าจังใดอันเบอร์
เพิ่นได้ว่าอั่นให้
เอาเบอร์โทรคุณแม่ลง
ให้จักเจดนี่ล่ะว่าซั่นน้ำเจตังนี่ล่ะ
ค่ะ ที่เขาโทรมาหาแม่น่ะบ่
เออ เขาก็ว่าหมดทุกคนบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คือบ่รับสายว่าซั่นโทรศัพท์แม่บ่ดีว่าซั่น
ครับ
เอาบอกสู่แฟนคลับฟังแม่ว่าโทรศัพท์บ่ดี
โทรศัพท์บ่ดี
ค่ะ
สิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เขาเจ้าก็สิได้เอาซอยผู้ละ10บาท20บาทสิ
ค่ะ
ครับ
ได้ซื้อ
ครับ
อ๋อ แฟนคลับเขาเจ้าก็
ก็ถือหลายแท้เด้ อันบ้านไผ่
ตีแม่ โอ้
บ้านไผ่เมียงโพน
อยู่ขอนแก่นเนาะ
อ๋อครับครับ
อีหลาอยู่ไสซั่นหนูอยู่บ้านไผ่ว่าซั่นหนูให้เห็นหนูเปิดพ่ออันอันรายการเจ๊ตังมันว่า
อ๋อเพิ่นเบิ่งช่องเจ็ดตังค์บ่ครับ
ค่ะแม่
เขาก็ว่าจั่งซี้แหละเนาะ
เพิ่นเลย โอ้ยเบิ่งช่องบุญธรรมนำ
เขาก็ถือ
ค่ะ
โชคนำเด้อครับ
อืมเออ
เด้อ
บ่กับอิหยังล่ะตำพารวยน่ะเขาเบิ่ง
ค่ะ แม่ค่ะ
มันก็เป็นของข่อยแม่บัดทีนี้เพิ่นก็ได้ว่า
ค่ะ
โอ๊ยว่าซั่นแม่หมออันผู้ผมสั้นๆบ่มันก็จั่งซั้นซี้
ค่ะแม่
มันคุยไปคุยมาถูกหลายเพิ่นน่ะบ่ได้เลขหลายถูกตัวนี้
อืม คือตัวอีแม่บอกนี่ละตีความฝันให้นี่ละบอกค่ะ
เพิ่นมามันเป็น เพิ่นฝันมาได้สอย
อื
หนูไปจับสอยแม่แม่เส้นบักใหญ่อันคือว่าแม่เป็นแม่หมอตีให้แหน่ซั่นก็ได้ว่าสี่สองสองสี่แล้วลูกว่าซั่น
ม ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสี่เด้น้ำสี่เขาว่า
ครับ
เราก็เลยว่า อันหนูสิเอาแปดใส่ว่าซั่นเอาแปดสี่สอง
อืม แปดสี่สองว่าแต่
มันน่าสิหกสี่สองเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นหกสี่สองได้สามตัวแห่งสิได้หลายเนาะแม่
หนูถือทุกงวดได้แม่เราว่า
อืมเพิ่นเว้าให้ฟังบ่ครับ
ก็สิว่าถือทุกงวด
อ้าว
ดวงเราดี
บอก
ดวงเราดีดี
อีแม่เบิ่งดวงของเพิ่นนี่ดีหมดเลยแม่นบ่
ค่ะดีวันนี้บอกว่าอีหลานี่เว้นงวดมหันบ่ถือ
ค่ะแม่
ห้าน้อยห้าหยังถึงวันมันศุกร์ฮอดวันจันทร์วันจันทร์ฮอดวันศุกร์ว่ะ
แม่นเด่นทุกมื้อ
เรียนทุกเมื่อถือหลาย
ค่ะ
นี่เลขง่ายนี่บอกหนูแน่
เลขไงบอกหนูแน่
บ่ หนูฝันเห็น
งวดสิมาบอกบอกหรือยัง
บ่หนูฝันเห็นสอยเรียงเก่าเนาะ
อ๋อเรื่องเก่า
ครับ
ก็ได้บอกเรา
อ๋อ ก็ได้ได้สี่สองไป
พัน สี่สอง
ครับ
เราได้ถูกหลาย
งวดวันที่สองวังหันอันนี้งวดวันที่สองพฤษภา
เราได้ก็สิได้หลายเราก็ได้สิโอนมาให้ไปกินไปทาน
ครับโอ้เพิ่นมารวมทำบุญกับแม่บ่ครับอ๋อครับ
โทรศัพท์ ค่ะโทรศัพท์มันบ่ดี
ค่ะ
ว่าโทรศัพท์บ่ดีสิไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ค่ะ
อืม
อืม
มาหันคุณแม่นครพนมหมู่ก็โทรมาว่าโทรมาแต่เมื่อวานก็บ่รับโทรศัพท์ข่อยบ่ดีเพราะว่า
คือว่ารับสาย บ่ได้ยินน่ะนะ
บ่ได้ยินเสียงบ่ครับ อ๋อ
มื้ออื่นจังสิโทรมาอีกเด้อเพิ่นบอก
เพิ่นมาดูดวงน้ำบอนเขาเจ้าได้เบอร์ไปแล้ว
เราเราเราเป็นงดหงิดในร่างกายของเราบัดนี้พอดีเราก็ได้สบายใจขึ้น
เขาเจ้าโอนเงินมาให้อยู่บ่ค่าดูดวง
ครับ
เพิ่นมาสองร้อย
หั่น
ครับ
ค่ะ
ให้ให้ห้าสิบทอค่ายก็ได้ห้าสิบเก้าแล้วมันอยู่ไกลกันบัดที่นี่มันอยู่ไกลอำเภอก็ได้บอกเพิ่น
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ว่าเสียค่ารถค่าเทียบเอาไหม
ค่ะ
เพิ่นก็ได้โอนให้
ก็
คนละสองร้อยบาท
ก็ให้พี่น้องก็แล้วแต่สิพิจารณาแต่ว่าก็
อืม แล้วแต่เพิ่น
บางคนก็ให้เกิดมาอยู่แล้วล่ะพี่น้องเพิ่นก็เห็นใจคุณแม่เนาะ
สิบบาทเศร้าบาทก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ผู้ใดเปิดโชคเปิดดวงกันมีโชคเนาะครับเนาะโอ้ผู้ว่าฝัน
ค่ะแม่ อืมแม่คือดีแต่บอกให้เพิ่นถึก
ได้สี่สอง
ถึกเลข
ตีเข้ามาถือคักแท้
ได้บุญเนาะ
นี่ในบ้านนี่อันยังก็ไอ้
ฮะ
น้องแขม
ค่ะแม่
เพิ่นเพิ่นขายของตามประมาณสี่ทุ่มยังบ่หมด
ค่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดน้ำแม่นี่สองทุ่มคนลูกค้าห่มเลย
บอก
ครับไม่ไม่เหรอบ่ครับ
เพิ่นเพิ่นโทรมาบอกว่า
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดจังได
โอ้
สองสามมื้อ
อีแม่เพิ่นเฮ็ดจังได
อ่ะ ก็เทพเนี่ยไปซอยเพิ่นเพิ่นเลยว่าเทพน้ำซอยบ่แม่ค่ะ
ครับ ครับโอ
ค่ะแม่
ถ้าเจ้าเจ้าถือกับเทพน้ำซอยของ
้ ครับครับ
ถามตามแม่เพ่นได้
อืม
เพิ่น
อเพิ่นโทรมาบอกเลย
เพิ่นการระลึกถึง
ตั้งตั้งแต่สองทุ่ม
อืม
ครับ
ขายแป๊บเดียวเดี๋ยวเงินบักหลาย
ปกติสี่ทุ่มก็บ่เบิด
สี่ทุ่มก็บ่หมด
ครับ โอ
อื้
เทพเพิ่น
ม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นซอยได้ซอยได้อยู่แต่ว่า
ไปซอยดีเนาะครับเนาะ ครับ
ค่ะ
เป็นบางเพิ่นเป็นโรคมันออกมาเล่นก็บ่ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ธรรมดาเนาะ
โอ้ค้าขายเพิ่นก็ซอยอยู่เนาะครับเนาะ
ส่วนมากค้าขายเนี่ยเพิ่นอยากได้
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เทพ เทพเพิ่นมักแบบนี้เนาะครับทำมาหากิน
เพิ่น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  เพิ่นทุกข์อยู่เนาะเพิ่นว่า
ครับ
ขายของนี่อืดซอดขนาดเงินเพิ่นได้โทรมาบอกสมมติแต่สองทุ่ม
มันก็เป็นที่พึ่งของ
ครับครับ
เอ่อบางเทื่อ
ของที่คนเสียถือ
ครับครับ
ค่ะความเชื่อความศรัทธาของส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง
เพิ่นดีใจบ่โทรบ่ครับ
โอ้ยดีใจโทรมาบอกโทรมาบอกเลย
ครับ
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าได้เบิ่งอันช่องเฮาแล้วเขาเจ้าก็มีโชคเลยตัว
อยู่หน้องแขมคุณบ่ครับ
อ่าน้องแคม
หน้องแขมกรุงเทพฮะคุณน่ะ
นี้
น้องแคมไปนครปฐม
อ๋อ ครับครับ
แถวนครปฐม
ครับครับ
กับบ้านเพิ่นคัน
บางแคน้องแขมพุ่นเนาะครับเนาะ
บางแค่น้องแคมคันแม่นบ่บ่หนีอีหลีเพิ่นบ่หนีเด้
ค่ะแม่
อ๋อครับ
คันบ่แม่นเสียถืออีหลีเขาบ่โทรมาเด้
อืมเพิ่นโทรมาหาแม่เลยแม่นบ่
โทรมาหาเลย
อันนี้มันเป็นน้ำน้ำคนเสือ
ครับ
กับคนอยากดูเด้อเขาเจ้าจังโทรมา
เพิ่นอยากดูเขาได้โทรมา
บางคนเขาเจ้าก็สิว่าเฮางมง่ายเนาะก็แล้วแต่ผู้เชื่อ
ก็บอกว่าอันก็บ่อยากคันบ่อยากนี่ก็บ่อยากเฮ็ดปานใดเด้คันบ่เชื่อคัน
ครับ
บัดนี้โอ้ยคุณแม่ซั่นหนูไปทางยโสหนูก็สิโทรอันหนูก็สิมาหาอยู่
อืม
ครับอ๋อ
บ่ได้ยิน
อันนี้คือเราอยู่โบเว
ครับ
อ๋อมันก็อยู่ไกลกันเนาะเฮาเนาะ
เราอยู่โบเวแต่ว่าบ้านเกิดเราอยู่ยโส
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อืมบ้านยายผู้หนึงก็หกสิบเก้าเสียงดีดีเลยประมาณเป็นเล็กน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
เราก็เลยโทรมาว่า อันมาอยู่กรุงเทพเต้นโดนผมพาลูกมาเช่าบ้านเช่าหยังอยู่เราคนยโส
จักคนแล้วจังแต่อันเอาลงคลิปเอาเบอร์ไปนั่น
มันก็สิเป็นสิบกว่าล่ะ
ห่วง
อืม
เนาะ
อืมสิบกว่าคน
โอ้นะคะก็หลายคนแล้วเนาะแม่เนาะ
ถ้าโทรศัพท์เสียงดังสิหลายกว่านี้อยู่ <laughs> ไว้รับสนั่น
โอ้ ข่อยว่ามีงานซื้อโทรศัพท์
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้อันของเฮาอันกันนี่เนาะผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ห่างๆเนาะ
เอาก็ใส่ธรรมดาเนาะแม่เนาะอีแม่มื้อนี้อันมีตัวเลขโชคลาภฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่
ห่างๆ ไปซื้อมาแล้วลอตเตอรี่
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ฝันแม่ฝันบ่
อันอันอันมีตัวเลขโชคลาภฝากพี่ฝากน้องบ่
บ่บ่อีแม่ฝันให้ให้คุณแม่บอกความฝันเพิ่นฝันเพิ่นจังได้ไปซื้อมาแล้ว
เออก็นั่นล่ะถามเพิ่นว่าเพิ่นสิมีเลขฝันบ่คือเลขเทพอยากให้เพิ่นเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังหั้นนะ
อืม เออเลขเทพว่าท่านได้เลขเทพว่าท่านได้เอาอยู่แต่ว่าเลขฝัน
ครับ
ค่ะแม่
ฝันว่าอั่นฝันว่าเอาเงินบักหลายจะเอาเงินมาแต่ไสเอาแต่ป่วยใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
ครับ
แล้วมีคนมาขอพร้อมก็ให้เขาเจ้าอาจสิ
ครับ อืมสมาฝันคือแม่บัวแท้
แบ่งให้เลยบ่
เออญาติมันสิแม่นอันนี้เนาะหาได้มีเนาะ
อื
ฝันเขาเจ้าเนาะมาเท่านี้อันเขา
ม คือจังสี่แล้วเขาบอกเบอร์ไปเขาก็โทรเขามาเขาเพิ่นมีโชคเนาะ
เออเออ
คุณแม่น่ะฝันคือแม่บัวเลยฝันว่าแต่ได้แจกเงิน
อันผู้บอกอัน ผู้บอกสี่สองอันนี้แหล้วเนาะ
แจกเงิน แต่ว่ามันครั้งแรกมันจะสิแม่นบ่แม่นเนาะของความ
ครับ
ค่ะแม่
ฝันเขาได้ไปซื้อ
หลายบ่แม่เงินนะ
เขาได้โอ้ยหลายเลยเขาได้ไปขายไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไอ้สามอะไรนะศูนย์อย่างนี้
ครับ
แม่ซื้อตัวใดเอามาอัน
แล้ว
เอาส้มน้ำแน่
ไปซื้อไว้ไว้ซื้อดอกยามันอัน
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขบ่แม่สมาได้ตัวนี้ตัวนี้
ในฝันน่ะแม่
ในฝันบอกว่าอันเขาได้เงินไหมเขาก็ได้ว่าอั่นไปแจกเขา
ค่ะ ค่ะ
ไปแจกเขาเขาได้เขียนไว้ตัวคอยฝัน
ค่ะ
ศูนย์อหย่างเนาะอหย่างวะบ่เห็น
ได้เงินหลายว่าติ
อ๋อนี่สาม
ได้แจกเข้าเจ้าพร้อมว่าซั่นเนาะ
สามเจ็ดศูนย์คือเขียนความฝันไว้
เอ้า ก็มาตรงกันกับของแม่บัวบอยกับเบาอีก เมื่อวานแม่บัวครับฝันว่าได้เงินแบบแม่นี่แหละเพิ่นก็ว่าฝันว่าได้เงินแต่ว่าเพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขเลย
แน่นี่บอก พี่เยเพ่นมาเอาเอาเบอร์มาเบิ่งน้ำในเด้อข่อยเอาเรียงเลย
เจ็ดศูนย์สาม
ค่ะ
คุณแม่ได้สามเจ็ดศูนย์นาะครับเนาะเลขตัวเดียวกันเลย
อันอันเห็นเห็นเป็นโตบ่คือเพิ่นบอก
เพิ่นบอกว่าอั่นก็เฮาก็บ่เสียปานใดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าอั่นมันสิมาเก่ามาหยังนี่ล่ะบัดนี้พ่อใหญ่เสิร์ชก็เลยว่า เอ้าคือจั่งข่อยฝันนี่ว่าซั่น
ค่ะ
อืมเก้าสามสามเก้าเด้อเพิ่นว่าเขาเลยว่าข่อยได้เจ็ดศูนย์เด้เขาเลยว่าเอาสามใส่พ่อใหญ่ว่า
ค่ะ
โอ
อ๋อ
้
สามเจ็ดศูนย์
พอเสิร์ชนั้นได้สามเก้า
ค่ะ
แม่
เก้าสาม
แม่น่ะว่าได้สามเด้อสามเจ็ดศูนย์นี่บอก
จ้ะเอาไปเสี่ยงไว้ใส่แล้วมันสิบ่เสียบ่หั่น
อ๋อ
โอ้
แบบว่าเพิ่งซื้อแล้วยัดใส่แม่นบ่
ฝัน
สองร้อยซื้อสองร้อย
ผมเจอสองฟันน่ะ ตัวเลขคือกันเป๊ะ
มันจะคือ
ค่ะ คือกันกับหนูละซื้อหนูก็ยัดใส่บางเสื้อใส่สูงสูงหา
ลอตเตอรี่ค่อย นี่
อ๋อ
ว่าสั่น
คุณแม่จัดมาเลยในความฝัน
งามบ่ งามบ่ขอยมาจากตลาดเขาไปซื้อเอา
ครับ นี่ผมมาเมื่อวานเนี่ยผมกับความฝันแม่บัว ผมไปเมืองอุบลมาผมกับฝันเลยสามศูนย์เจ็ด
มันกลับกันบ่
เจ็ดศูนย์สามครับของแม่ได้สามเจ็ดศูนย์
ไปซื้อไว้ค่ามันถือแม่หมอก็อยาก
ครับ
อยากซื้อโทรศัพท์ใหม่
ครับ เพื่อได้โซ่ซับใหม่เนาะครับเนาะ
อัน
นี่เอาพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งเด้อเป็นพยานซอยกัน เธออีแม่ถึงรางวัลกะอยู่นี่ล่ะห้าห้าหกสามเจ็ดศูนย์เนาะแม่เนาะนะคะท่านผู้ชม
ซื้อลอตเตอรี่ซอยเนี่ย จะไปกินท่านพร้อม
เอ
ครับ
ทำบุญ
อค่ะอ่ะสุกๆมันหมานแม่ โอ้ แฟนคลับอัน
ซื้อเขาพ่อใหญ่แล้วกลับไปซื้อหรอคนมาแค่นั้น
ครับ
โอ้อันเข้าเจ้ากันโทรมา
คุณพ่อเป็นลงมือเนาะครับเนาะมือนั้นเนาะ
ลงมา
เอาเบอร์เอาเบอร์มาให้แฟนคลับ อีกแน่เธอมีคนอยากไอ้โทรมาดูดวงกับแม่อีก แม่จำเบอร์ได้ป่ะนั่นน่ะบ่ได้เด้ออีแม่
ศูนย์อย่างเนาะบ่ฮู้นะศูนย์หก
ต้องเอาอัน
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
นี่ว่าอยู่ในนี่
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะคะคนคุณพ่อนะคุณคือแค่นี้พ่อนี่
คุณแม่ก็มีคนโทรมาดูดวงว่าขาดสายนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นกำลังว่า
อันอันนั่งฟังให้แม่เนี่ยแม่ของโทรศัพท์แม่คือคือคือแก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เจ๊ตังค่ะ
สวัสดี
แม่แม่นั่งนี่ก็ได้แม่
เขียนให้แม่เพิ่นสิดูอันลูกผัวผัวเพิ่นหายผัวเพิ่นหายไปโรงงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ดูคนที่ดู โอ้ เดี๋ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิด โอ้ลำโพงคนกับบ่ได้ยินเนาะเนาะแม่
โหยเงี้ยยังไง
อันว่าอันโทรศัพท์คน
โทรศัพท์
เดี๋ยวเด้อค่ะ อันเว้าไม่เด้อพอดีฝนตก
ให้เขียนเนี่ยก็ครับ
อันรบกวนเว้าไม่ซ่าๆจ้ะ
หากระดาษกันเนาะ
ชื่อ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่ คุณแม่ชะไหนเนาะพี่น้องคันพระอยากดูดวงก็ตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ดูดวงเท่านี้เอิ้นว่าอีหยังกับกับคุณแม่ จับไพ่บ่
ค่ะ ค่ะ
จับไพ่
จะไพ่ดูจากเทพ
จับไพ่ดูจากเทพนะคะท่านผู้ชมก็มีคนที่โชคดีที่เพิ่นเอ่อเบิ่งช่องของแอดเจตังแล้วบัดนี้เพิ่นก็โทรมาหาคุณแม่ คุณแม่บอกเพิ่นสี่สองเลยเนาะแม่
ค่ะ
ตีความฝันให้เพิ่น
ค่ะ
ว่าฝันให้เพิ่นเพิ่นฝันมาได้ซอย
ตีความฝันให้เพิ่นฝันว่าได้สอย คุณแม่ก็เลยตีเลขไหซีสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือเลขอะดีใจน้ำเด้อค่ะ ถือว่าเป็นแฟนคลับแอดเจตังนี่แหละก็ถือว่ามีโชคน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เขามาเบิง
ไปมาก แปดสองแปดสี่สองไปได้
สามเจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวเลขของคุณแม่ คุณแม่ฝันเนาะแอดก็เลยเอาเป็นแนวทางมาให้
เขาก็เขาก็ฝัน
ครับ
ก็อย่าเน้นนะ
ให้ท่านผู้ชมเราสู่ฟังซื้อๆเนาะแม่เนาะ
ตามดวง ค่ะ
แต่ว่าก็จะเน้นหนักอีแม่ว่า
ฝันจะขึ้นนะแม่
เขาก็ฝันเมื่อคืนนี้อย่าเฝ้า
อ๋อฝันเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ
อย่าเฝ้าเน้น
ครับ
เดี๋ยวมือใกล้มือก่อน
ครับ
ไก่มือจังสิมาอั่น
ใกล้ๆมือก็เน้นอีกที่หนึ่ง
ค่ะใกล้มือก่อ
เก่งอีกเท่านึงเนาะ
ผู้ใดจะดูดวงเนี่ย สามารถเดินทางมาได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
คุณแม่อยู่บ้านได้ก่อนครับ
อยู่บ้านโป่งเชือก
บ้านโป่งเชือก
บ้านคุ้มน้อยโนนสอนทองโนนสอนทอง
ครับ ครับ
คุ้มน้อยโนนสอนทอง
บ้านโป่งเชือกนะครับเนาะ
คุ้ม
ตำบลนามะเขือ
ตาม
คุ้มบ้านน้อย
อำเภอ ครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
ค่ะคุ้มบ้านน้อย
กลุ่มบันหน่อยเด้อครับเรือผู้ใดอยากเดินทางมาหาคุณแม่ชไหนมาดูดวงนะครับเนาะ
คุ้มบ้านน้อย
ค่ะ
แม่ดูดวงเทพบ่ครับ
ค่ะเทพเทพค่ะ
ค่าค่ายเท่าไรคุณแม่บอกแฟนคลับนะคะ
อ๋อ
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่าคู่ค่าค่ายกับหาสิบเก้าบาทเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวจังใดรายละเอียดค่าค่ายพี่น้องจังเอ่อคุยกับคุณแม่ก็แล้วกันนะคะ ตามเบอร์โทร 0 6 4 0 7 6 6 5
ห้าสิบเก้าแล้วแต่ผู้ใดสิทำบุญนำ
8 4 0 นะคะ
ครับครับผู้ใดอยู่ทางไกลเนาะครับเนาะเดินทางมาบ่ได้ก็โทรมาดูได้เนาะแม่เนาะ
ก็เป็นหยังสิบบาทเก้าบาท ค่ะทาง
เบอร์โทรศัพท์ 0 6 4 0 7 6 5 8 4 0นี่ก็เป็นเบอร์ของคุณแม่ชไหนเนาะครับ
บ่แน่ได้อาจสิโชคดีอันคืออันคุณแม่บอกอันสี่สองหันก็ได้ได้หลายๆนะ
โอ้ย FC คุณแม่มาจากเมืองบ้านไผ่บ่ครับ
ค่ะ
ถูกได้บ่ครับให้แม่ตีเลขให้42นะครับเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็มากแปดสี่สองก็เลยว่าท้องนี่สอยนี่เป็นสี่สองสองสี่
ครับ อ๋อคุณแม่ตีให้
อีหลาซื้อหลายๆเด้อดวงเจ้าของว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
จ้าหนูสิซื้อหลายเลย
ดวงขึ้นดวงมันขึ้นเนาะครับเนาะดวงมันเปิด
ค่ะดวงเพิ่นขึ้นเบิ่งดวงอะนะเราบอกให้เบิ่งดวงให้เรา
ครับ
ก็เลย
ดวงเปิดพอดีเนาะครับเนาะ
อืม
บ่ทันได้ตั้งค่ายอยู่
ครับ
เลยเบิ่งอายุเราลักษณะอายุเราสี่สิบแปด
ครับ
ก็เลยเบิ่งให้เรา
เอาพี่น้องเดี๋ยวจังไดจะพาติดตามเอ่อตัวเลขโชคลาภใกล้ๆมือจะที่มาเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นตัวเลขความฝันของ